บ่ตีเลยอู้ยยกมาขึ้น ซุป มาแล้วออกเบิด โอ้ อื้อหือ อู้ยรอบนี้
โอ้ลมใส่หัวอีหลีตัวนี้
โอ้ยยกขึ้นดันขึ้นดันขึ้น มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆล่ะ สวัสดีครับเจ้าบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเบิงพ่อกับพ่อลุงยกย่ออยู่ข้างห้วย แม่น้ำสงครามนะครับบ้านผมนี่แหละ น้ำมันก็ลดลงหลายนะครับเนาะเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่แหละฝนตกมามือเดียวเท่านั้นแหละครับมันก็ขึ้นอีกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้กำลังลดอู้หูนี่พ่อลุงเขาแล้วเป็นหมูแล้วนี่ท่านทุกโตเลยปลาสองเส้นโมเมนต์น้อยๆแล้วเนาะพ่อลุงใส่สะดุ้งห่างก็จะถึกแต่ว่าก็จะค่าหัวแน่เพราะว่ามันก็บ่คันได้ใหญ่ปานใดนะครับแต่ อันนี้ พ่อลุงกิตนะครับเนาะมาแต่หนองทงใหญ่พุ่นละ ปกติก็ไปแก้คนน้องกันอยู่หนองทงใหญ่ครับมื้อนี้เอิ้นมายกอยู่บ้านเฮานะครับโอ้ทางพ่อกระโดดออกบัดโอ้โหขาออกลากบานนี่ เอาต่างคนต่างยกละมื้อนี้นะครับพ่อลุงว่าปลาเพชรปลาแดกจักไหก่อนว่าซั่น บ่น่าพลาดนะ แต่ว่าก็เป็นมือใหม่หัดยกครับบ่แม่นสไตล์เนาะครับพ่อลุง <laughs> มันบ่แม่นสไตล์ สไตล์ต้องโดดซักซุ่มพุ่นไหมทางเฮา
นี่แหละครั้งแรก
ครั้งแรกเล่นบ่ครับ ก็จะเป็นไปเรื่อยๆละ เดี๋ยวก็ติดใจคือพ่อเด้บัดนี้ พ่อนี่อยากยกแต่สะดุ้งได้อยู่นี่ <laughs> ติดใจแล้วเอาง่ายเนาะ <laughs> เอาครับ อุ้ยจุ๊บ อู้โดดออกแล้ว อู้ยปลาบ่โดดบานี่ ปลาอีไทยกับปลาตะเพียนครับ พ่อจะให้ผู้ลุงขัดปลาตะเพียนคือบ่อนนั่นมา หาน้องมาใส่ขัดตัว ตามพี่พ่อเนาะครับเนาะ ครับ
ครับ
รุ่นกันเบิ่งอีกจักมือนี้ผมว่าถือแท้แน่นอนแหละเพราะว่าน้ำมันลดหลายนะ น้ำมันบกลงหลาย
เดินกันยาวๆเลยครับเอ้ย
พ่อจะเอาปลาไปปล่อยครับเดี๋ยวผมจะไปยกแทนพ่อเนาะ ก็ต้องเที่ยวไปปล่อยเด้มันค้างบ่ได้โดนเด้ปลาน้ำไหลจังซี่ครับ ค้างไว้เนี่ยน้ำต่ำมันก็แหย่กันตายคือเก่านะครับ โอ้โหบาทนี่ มาแล้วมาแล้วเป็นช่วงครับ โอ้ยสู่มือรอบนี้ โอ้ยออกไปส่วนหนึ่งเหลืออยู่ โอ้ยดันสูเลยรอบนี้ อย่างไรครับ <laughs> มันบ่พอจะไปปล่อยไหม บ่สู้บ่ไหวเลย บ่ตีเลยโอ้ยยกบ่ขึ้น
บ่ขึ้นบ่ขึ้น เออ
เคยพ่อบานี่
ไปเอาขาดนี่ขาดเร็ว
จับข่าวก่อนดันหมุนเข้าไป
ขาดก่อนนี่ ก็หอมของมู 3 กิโลมาทัน
เคยพ่อ บ่เคยพ่อป่านี่ บ่ต้องคาดพ่อบ่มีป่าไง อันนี้โลนึง
เท่คุณเท่เนี่ย เท่เลย อาดว่ามันของอีหยัง
เดี๋ยวได้เอาปากมันเข่าตรงนี้เดี๋ยวพอดีละ เออ มา น้องเดีย ไปสองรอบแล้ว โอ้โห ไปไงไปก่อนพอ คัดตัวไงก่อนก็ได้ สองตัวไม่สองตัว ตรงนี้ละ โอ้ยไปเบิดไปเบิดอีหลี โอ้ยสายอยู่ผู้ลุงสายอยู่ดิ สายอยู่
ยกมือขึ้นมาไหม
โอ้ป่ามันหัวปากเนาะมันสองเส้นเนาะ
เหลือมัน
หลายอยู่ เอามือใหม่ครับ
ไม่เอาไหม ของสะดุ้งมันยกดีดอกคันเพราะว่า
นายพรานหนองทงใหญ่มายกสะดุ้งบาดนี่ คือบ่น้อบาดนี้ เอาครับ
อ่านเอา
เขาเศร้ากินเขาแรงบ่
ช่วงเช้าช่วงบ่าย ช่วงเช้ากะ สวยๆครับ
ปูใหญ่ ปูน้อยสิบ่เห็นแล้วดิมีแต่ปูใหญ่ดิ
ถือกดต้นคือกันนะมันรู้เห็นไหม ต้นคือกันละซ้ำกันละบาดละซ้ำกันเลยล่ะนะครับหมองนั่นก็หมองดีหมองนึงเลยล่ะ
เออ
เอาโอ้หัวนี่งามคักครับน้ำโอ้ยเว้ย ทีนี้มูบ่ ดึงต้านน้ำพร้อมโอ้ ตามยังที่คาดไว้เลยค่ะน้ำแห้ง นะครับ
ปล่อยเบิดเลย ปล่อยอย่างเดียว
โอ้คุณลุงกิตกัด โดดม้วนเลยแหละ นะครับประสบการณ์ที่แรกในชีวิตเพิ่น
กัน จากซื้อสรุปมาประจำกันแต่ของเลยบันติ
มันหางยกได้บ่ได้ตลอดปียกได้มือเดียว
มีโอกาสเท่านี้
อันนั้นก็ถือหลายคือกัน
มาเป็นส่วนนะ
อุ้ยป่าหัวปักมันสองเส้นมันบ่ค่อยโดดปานใดแล้วมันค่าหัวค่าหยังมันแต่ว่าสะบัดลงเบิด โอ้โห หวานนี่ครับ
ครับ
โอ้ยไปแล้วโอ้ตัวใหญ่โอ้ย
เป็นกระดอกกระเดีย โอ้กระตากมัน
เอ๊บโอ้ยตัวใหญ่มันบ่อันนั้นมันบ่ มันอยู่ทางใต้ไหมเฮาสะดุ้งบ่ลงดีป๊าดขนาดบ่อันนั้นเด้นี่บ่โดดเด้นี่ปลาคุยล่าม คุยล่ามมันบ่โดดนะครับ จังหวะนี้ละ
ตายแล้วที่
อื้อหือ โอ้ย นั่น คือมันเป็นช่วงอะนะแล้วแต่มันจะเข้าทางใด
ตก รับให้พอมัน
เห็นละ ซุป มาแล้วออกเบอร์ตัวใหญ่ โอ้ก็ยังเหลือหลายครับป๊อดรอบนี้เป็นโลอีกแล้ว นะครับบัตรละโลบัตรละโล <laughs> โลละ60 บาทนี่ก็เหลือเฟือเลยเด้ปลาขาวนี่
ที่เดี๋ยว
แต่ละบาท
ต้องเสียเฮาเด่นนะฮึ ที่จังได๋ก็ถือนอนนะ
คือตายผม ถึกหลายก็มองใดที่แม่เห็นอีก นกจนบ่ขึ้นเนาะจนสะดุ้งหันมาพี่เนาะ โอ้โห
ยายผู้ใดผู้จักเอา
เอาครับ ไป ปล่อยไปจักรอบที่3บ่คือ4แล้ว
ข้านเข้าไปในเฮียน โอ้ยโอ้ยรถ
รอบที่3หรือ4นี่แหละนะครับเนาะโอ้ป่าถือคักเลย ในช่วงเช้ามานี่ครับ ช่วงนี้ปลาขาวตัวใหญ่นะครับเฮาคัดไปถ้าไปตลาด หลายอยู่แม่ก็เอาไปคั่วเรื่อยๆครับ ข้างนั้นปลาปล่อยปุ้ย กลางสะดุ้งเลย
ปลาตองตัวนั้นเอาไหมใจ
อ๋อ 3-4 โลเลย รอบที่3รอบที่3
สี่
4แล้วบ่
สี่เที่ยวแล้ว
เดี๋ยวมื้อหน้าจะรีวิวสระสุเบิงนะครับว่าปลามันหลายส่ำใดในสระเฮาครับ 2-3 ปีมานี่เนาะ นั่นก็ปล่อยอย่างเดียวนะครับอยู่สระพอก็เอาใส่รถไปเนาะ ฟ้าวไปครับ ฟ้าวเทปุ๊บเราก็จะไปทันทีนะครับเนาะซั้นมันจะตาย อยู่สระเฮาก็มีพื้นที่ที่แบบให้มันอยู่หลายดอกมีหญ้ามีหยังพร้อมแล้วเนาะปลาได้ซนได้ลี้ จากปลาคอปลาหยังปลาคอก็มีแหละครับแต่ว่ามันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะครับเนาะปกติเฮาก็เอาเบ็ดไปใส่กินอยู่เรื่อยๆปลาคอครับให้มันลดลง สวยครับ อื้อหือ อุ้ย งามงาม ปลาตัวใหญ่ไหมปิ้งปิ้ง อ้าวออกตัวหนึ่งตัวใหญ่ ออกยังหลายๆ โอ้ยนอตักไหม โอ้ย ยกจังสีมันกับบ่เมื่อยแล้วพ่อลุง ปลาตัวใหญ่คัดครับคัดไปเนาะตัวน้อยครับ บ่หลายดอกตัวใหญ่ก็ได้นะนี่ซุ่มใส่นี่ครับใส่งามไว้ถ้าปิ้งไว้ถ้าไปตลาด อู้ดันสู่อู้ย ดันสู่ยกบ่ขึ้นเลย โอ้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่
บ่แซ่บตัวพ่อลูกมันเป็นจังไดบุ
โอ้ยโอ้ยออกแน่ได้แน่ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เหลือใจ
<laughs> ยกบ่ขึ้นเลย
ต้องเอาแขนส่วนน้ำคือแม่เฮ็ดหั่น
บ่มีผู้ใด
พี่แม่สิเท
ตัวใหญ่ทั้งนั้นครับ
เอามา
ถ้าหัวน้ำครับ ระยะเวลาได้แล้วสักระยะหนึ่งหัวน้ำเขาก็ยก
โอ้ย ว่าสิตรงว่าซั่น
โอ้ใหญ่อยู่อ๋อตัก
ตัดก็บ่เป็นหยัง ว่าสิตักลัด โอ้แต่อ่อนซ่อน
ได้ดอก
ปีนี้อ่อนซ่อนป่าปีนี้มันบ่ตัวน้อยคือปีไก่นี่ปานใด มันบ่เสียดอกหัวน้ำมันก็อยู่ในหั่นล่ะ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้แม่ปาด
พอมันมานำลูก ผู้ใดสิเอา3 โลร้อยนะ
อุ้ยดันบ่สู ดันบ่สูดันบ่สูจั่งใดนี่ยกบ่ขึ้น ย่านขาหักซะเนาะคันดันแรงเลยก็เดะ
บ่ต้องดันมันบ่ออกดอก จ้า
ฟังนี่แม่ครับ ครับแม่กำลังคั่วอยู่ทางคุณนาสมเนาะครับเนาะ
จ้า แผนก
นาสมก็มายกย่อคือกันทางนั้นก็จอบเอาคือกันแผนกคั่วติ
คั่ว
แม่ครัวแม่ครัว อันนั้นก็จัง จอบเอาหั่นละนะครับเนาะมันบ่น้ำไหลแรง ครับมันเข้าเป็นหมู่มันก็ถือเป็นหมู่อยู่หั่นล่ะเนาะ แต่ว่าอาจจะบ่ถือส่ำตรงน้ำไหลแรงๆ ผู้สบายกว่าหมู่ก็นี่แหละครับ นี่สบายกว่าหมู่ บ่ได้เชียร์บ่ได้หยังนอนอย่างเดียวนะครับเนาะ สภาพพื้นที่ครับหลังจากน้ำลดลงมานะครับเนาะก็เห็นปลายข้าวปลายหญ้าอยู่แต่ว่าก็บ่รอดดอกเบิ่งทรงอยู่นี่น้ำท่วม น้ำก็บ่ได้ว่าท่วมโดนดอกแต่ว่ามันท่วมหลายรอบนะครับรอบแรกก็ตายรอบที่สองกำลังฟื้นก็ท่วมอีกเนาะ บ่ฮู้ว่าจะมาอีกรอบบ่ถ้าฝนตกมาอีกจักมื้อสองมื้อแรงๆนี่ก็ท่วมอีกเด้ครับนี่น้ำมันบ่ทันได้ลดเร็วปานใดนะครับมันยังอยู่กันอยู่เนาะ แต่ว่าสภาพข้าวเนี่ยโอ้ พ่อลุงได้ปลาชะโดครับเอาไปเผาว่าซั่น กำลังงามตัวชะโดปอกตัวนี้
หักแขวมันตะกอนให้เขา
ดอกงาม
ทางนี้จนว่าเงือกเลี้ยวเบิ่ง
ตัวดอกที่ได้ตัวใหญ่ไปสองตัวเอาเขาเตะส่งมาบ่
โอ้ยงัดมาขึ้นอีกแล้ว
4 ขีด โอ้ยจิบจิบทั้งนั้นจิบจิบ
ทำนี่บ่เอา
โอ้ปลาอย่างนะพ่อ
กระสูบ
เตะก็หนุกไม่
โอ้ยน้ำพุลุงกิดกันหลายครับว่ะ เอาขันว่างๆกับมาพี่ครับนี่
มันไม่ยังอยู่
โอ้ยรอบนี้ สุดยอด
แจ็คเที่ยวแล้วครับมาไปปล่อยหาแล้วบ่
สี่ครับ
สี่
หาหมูไม่ออก
สี่ ไว้โดนได้
ช่วงนั้นผมจะมาจากวัดเด่น
นั่นด
เตยแบบนี้
ิเวลามันมาบ่ได้โดนยังวะ บู๊ยโยน
นะแห้ง
ถ้ามันสีตึงๆเมื่อเดี๋ยวโอ้ยมันขนาดว่า
โอ้ทำไมครับ
มันดันลงเพื่อน
แต่ว่าทางโซนร่วมจ้ะ
รถ สิบล้อน้อยนะแล่นเข้ามาใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเขาเกลียด
นี่ยังก่อน
งัดบ่ขึ้นอีกแล้ว
งัดบ่ขึ้นอีกแล้ว เอา สดปุ๊บปัดปุ๊บปัดวะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยวะ
เอาเห็ดไปเลย
ขาด
มันบ่ขึ้นแล้วนี่อู้บัดนี้ยกบ่ขึ้น
เอาหักกะหัก เพราะว่าหักกะหักว่าท่านก็เดียววะ
ปลาคั่วไหมตัวนี้เถอะ
ไปไม่ถ่ายเลย
อุ้ย ยกบ่ขึ้นจังซี่แม่นรถหมู่แท้
มันทำทายกเด้แต่มันบ่ขึ้นอีหลี
มันดัน
ดัน
หลายๆตัวดันช่วยกันบ่แม่นแห้งหน่อยๆเด้อ
เงียบไปลูก
วายุมันคือคิกว่ะ คิกหน้าคิกหลัง ระวังระวังอันตรายมากเลยของตกลงน้ำลงไปไม่นานเลย เจ็บไม่ได้ อู้ยรอบนี้
ว่าบ่เอาบ่ย้ายเอาบัดนี้บ่ย้าย เอาบัดมาเอา
ไม่เห็นบาดหน่อยนึงอะ
ก้อยไหม
ก้อยบ่
เอาไปก้อย
ส่วน
แต่ถนัดยืนแล้วเจ้านั่งบ่ได้ดอก
แล้วผู้บอกยังใส่น้ำ
เอาที่เขามาเนี่ย ตรวจ โอ้ย ปลาถือหัวเราแห้งๆไป
ใส่เราแล้วมัน เสียใจหัวเตย น้ำปลาว่าสิมีนะ แต่ที่ขอไปเบิดทุกอย่างวะสัว
โอ้ย
บอกนี่ไหม
รุ่นปลาเมีย
เนี่ยโป้โป้
เฮ็ดแก้วบ่เสียว่าน้ำปลามา มาย่างก็สิมาส่งก็สิให้ตัว เฮ็ดแก้วแต่พริกป่นกับนั้นมา โอ้
มีตัวใหญ่บ่ยายสม
แยกแยกแยก
แยก
โอ้ยออกว่าตัวใหญ่
มีคือพวกเบิด
เห็นว่ายังมือแรงตัวใหญ่จะมายังวะ
ตัวใหญ่ไปเบิด
ไม่ใช่เราเฮ็ดของอยู่หมู่นี่เลยไม่ใช่เฮ็ดบ่ได้มาเฮ็ดให้เด้ คืนฟัน บอกบ่ได้นะให้บ้านพวกนี้บอก คืนฟัน บัดนี้ปีนเฮ็ดย่ำน้ำบ่อยู่เฮาก็
โอ้ยยกไปยกไป ตัวใหญ่ไหม
โอ้ยสองเส้นมัน
เอาเทใส่หันเบิดรถยายสม
โอ้หลอดเอาขึ้นหลอดออก
ขาดแล้ว
โอ้ยออกเบิด
ขาดที่หันน่ะมองหันขาดคักๆกันน่ะ
โอ้ย
ขาด
ฟองบักใหญ่หนึ่ง
เลียนทางไม้มาเนี่ย
ปลามีตัวใหญ่เลยมันกิน
โอ้ยเป็นด่างใหญ่มันออกเก่า
โอ้มันหลอดแหม หลอดหูนี่มันบ่ได้โดดออกเด้
เอาเลี้ยวคัดแดงช่วยยายสม
เอาเชิญมาทางปีก็ได้ดอก เอาเชิญมาทางปีก็ได้
ไอ้เหมือนได้
เอ้าปล่อยไปนั่นอีก
น้องเส้นเกียรติตรงนี้เส้นเกียรติ
โอ้เส้นเจ็ดแหม
นั่นละเส้นเกียรติ
ถามหาไผก็บ่มี นี่คือว่ากันมีสองเส้น
ยกสะดุ้งน้ำเลยยกเส้นเกียรติ
เจ็ดกับเส้น
อันนี้น้ำหลายๆ
โอ้ยใหญ่ ซุปตัวใหญ่ออกก่อนเนาะ ดูดแห้ง
มันคำไม่ถือดี
เดี๋ยวทำตัวใหญ่กว่านี้คันตัวน้อยด้วยเนาะ
ป้าก็สิอยากรู้จักได้ที่ป่านนี้ ได้สักนิด
พระเจ้ากินเขาแล้ว อันนี้ห้องไว้แต่ พ่อได้เลยบ่ได้เอาหยังใส่อีกเลย
โอ้ยหมอหมอหมอ <coughs> หมอกันทูน้ำอยู่
นั่น
โอ้
บ่
ย
มันกินดิบบ่
มันกินดี
เห็นไหม
โอ้มันซ้ำสุกแล้วหันแม่
อืมซ้ำสุกแล้วเพราะว่ามันตาคักขาแน่ละ
มาครับ
อาปากเป็นขวดลงมา
ข้าวเที่ยงนำกันนะครับเนาะเฮาต้มปลากับก้อยปลาเนาะ
ลุกก็ไม่ตัวลูก
ปลาบวก
ลุงเป็นเชฟมื้อนี้เนาะ นะครับ
กินข้าวเที่ยงก่อนเด้อจ้า
ก้อยปลาผง
ครับ
นะครับขั้นจน
ถ้าขาดเท่าบ่มีผักเนาะบ่ลุงจักสิไปเจ้าใส่ผักไม้ตะกี้เคยมีอยู่นี่
นี่ อันนี้
ผักไม้อยู่นี่
คือเฮาปั้นให้ได้สามรอบแล้วก็เฮาเอาน้ำมาใส่นี่
ครับ
น้ำที่ปั้นออกไป
ครับ
แล้วก็มันเลยเข้มข้น
<laughs> ต้มเลยเข้มข้นเด้
ปลา ต้มมันเลยเข้มข้น
อากาศดีอยู่มื้อนี้นะครับน้ำ
สุดยอดสุดยอด
ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆละคันลดลงคักกว่านี้ก็อาจจะบ่ถึกเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าจัดเต็มที่แล้วปลาก็ถึกดีดีเนาะรอบ
เอาแม่หิวเขาคือบ่มากิน
เช้ารอบบ่ายนะครับ
เอา
เขามา ผมบ่
น่าสมมือเล่นโต
กับลูกกับผัวก็คือธรรมดาคือกันลูกกับลูกกับผัว
แล้วนะ โอ้ยฝนจะตกใส่หัวอีกตัวนี้ โอ้ยยกขึ้นมายกขึ้นดันขึ้นออกมาตัวยังไงบ่เหลือเลย
เอาวะ
ตักใส่น้ำสมตัวนี้มันใหญ่อยู่
ทำมาโค
ตักใส่น้ำข่อยเลยข่อยเดียวไปคั่วตักหัว
แต่ว่าหมอนว่าถึงเท่าไหร่ มันห่าง
ล็อกบ่นี่
แต่ละคนกำลังเตรียมอุปกรณ์ จะแต่งพื้นที่ไหมครับลุงได้ปลาหลายแล้วก็จะเอาปลากลับบ้านนะครับไปคั่วไปเฮ็ดหยังล่ะโอ้ ทางนั้นหน้าก็จะยกแท่นนะครับ
เขาเอามันถือกูบาทเขาบ่เอาแบบ ชัวร์ๆเลยนี่บาทเนี่ยเจ้าจะเบิ่งวันนี้
เอานี่
เบิ่ง
เจ๊ดูหมดไปเบิดแล้ว
มีทาง
โอ้ย
ข่อยบ่ได้ ดูข่อยบ่ได้คันว่าข่อยเอา
คือกัน มื้อเช้าเฮาบ่ถึกเด้มื้อเช้า
อืม
โอ้ยเอาหน้าเอาสู้กันมาเนี่ย
ขาดที่น้ำหมองนี่นะ
ขาด
เนี่ยปอแปะปอแปะอยู่
แล้วก็มัดไว้ เขาอีกตัว
อืม อืมเอา
ไม่เลี้ยวว่ากันดู หมูยางว่าพร้อมใครอยู่
หมูยางมาอยู่กันย่ามมันบ่มีคน
แต่ว่าขันต้นหอมขันไม่บ่มันหนึ่งต้นหอมบ่ขี้เด้
อืม
ยางเป็นหมู่
นั่นเทียเขาก็อยากย่างเพราะเฒ่าเป็นตัวฮับอยู่แล้ว
พ่อถอมแม่ก่อนรถเดี๋ยวยางเป็นหมู่น้องแย้มรถตั้งเทียขันมาสามคนนะ
มันก็ให้ขี่ทั้งสอง
อีสามคนนะ สามคนก็ลูกที่นะ
เอา เดี๋ยวก็จะพอแล้วล่ะเนาะครับเนาะมื้อนี้ปลาถึกเบิดมื้อถึกคักถึกแหน่ ถึงภาคเช้าภาคบ่ายเนาะ ตอนนี้ก็ยังถึกอยู่เรื่อยๆเด้อครับมี ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ละแทรกมาเนาะครับเนาะแต่ว่าเราก็จะพอละบ่ไหวแล้วเมื่อยละ นะครับ ก็มีจังซี่แหละครับบาดถึก แต่ว่ามันก็บ่ถึกหลายส่ำหมู่เช้านี่ครับตอนช่วงเที่ยงๆเนาะที่มันถึกบาดละโลอันนี้ก็ถือว่าคักอยู่เด้สำหรับ ปลาขาวสร้อยที่มันถึกสะดุ้งน้อยเนาะบางคนนี่ปลายกบาทละโตก็ยังยากอยู่ตรงของเฮานี่ว่าถือคักอยู่นะครับเนาะ
เอาบ่เต้า
มื้อหน้าจะมาว่ากันใหม่มื้อนี้หมานคักแล้ว แล้วก็ปลาที่เฮาเหลือไว้นี่ก็จะเป็นปลาที่เฮาจะไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเราแม่ครัวได้กระติกนึงเลยวะเต็มติ๊กเลย โอ้เต็มติ๊กนั่นก็จะยัก 6-7 โล นะครับโอ้บ่แม่น 6-7 โลแล้ว
ทั้งติ๊กทั้งน้ำแข็งล่ะ
มันเสียดายเวลาปลาถือกปลากำลังถือกเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวหามื้อหน้ามันบ่ถือกเสียดายเด้
เอาเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งอันนั้นแน่เบิ่ง
นะครับ เอามาอยู่มื้อนี้ครับจังว่ากันคลิปหน้าลุ้นกันคลิปต่อไปครับก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ
เราสรุปนั่นตัวมานะ
เดี๋ยวน้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คันตอนลูกนี่ตึกได้บ่ทันได้
โอ้น้ำลดลงเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังหลายอยู่เนาะ มื้อหน้าบ่รู้ว่าจะตึกได้บ่ ถ้าคันถือก็จะได้มาลุ้นกันต่อนะ